ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตามกันต่อครับกับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สิบกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สำหรับหวยลาวพัฒนางวดที่แล้วนะครับเนาะให้เด่น สี่ห้าหกครับนี่ครับ หวยลาวพัฒนางวดที่แล้ว เด่นสามตัวมาหนึ่งตัวเด่นสี่ห้าหก เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นสิบเด่นสี่กับหก วิ่งสี่ตัวเดียวครับ วิ่งสี่ตัวเดียว ส่วนเลขจับคู่กับพี่หกศูนย์สี่ศูนย์สี่สองสี่แปดห้าหนึ่งห้าแปดครับ ตัวเด่นกับมีศูนย์สี่สี่แปดศูนย์สี่สองห้าสี่แปด ปรากฏว่าเลขออก ศูนย์ห้าห้าครับ ครับ ออก ศูนย์ห้าห้าครับ เขาเลขที่โบเด่นครับเลขห้า นี่ครับ เด่นสามตัวมาหนึ่งตัวเด่นห้าเด่นสี่ห้าหก ส่วนสุดเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวรุดครับ รุด รุด รุดครับ รุดไปเลยครับ โอ้ย หวยเล่าจะเป็นอย่างเนาะ ออกศูนย์ห้าห้าเนาะครับเนาะเลขจะได้เป็นสี่ ครับ เด่นสามตัวมาหนึ่งตัวก็เขาแต่เลขหาตัวเดียว วันนี้ก็มาตามกันต่อครับสำหรับเลขเด่นสามตัวมาหนึ่งตัวมันต้องติดหนึ่งตัวอยู่แล้วครับแต่ว่า จะจับคู่จะบ่ถือจับตัวเด่นบ่ถือเนาะครับ จับตัวเด่นบ่ถือ ครับวันนี้ก็มาตามกันต่อครับว่าวันศุกร์หรือวันศุกร์ต่อครับเนาะเน้นเฉพาะเลขเด่นสามตัวมาหนึ่งตัวเด้อครับ วันนี้ ลาว ลาวพัฒนา ครับ ลาวพัฒนาวันที่สิบ กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดครับ ครับ เด่นสามตัวมาหนึ่งตัวครับ เด่น เจ็ด หก ศูนย์ครับ เด่นเจ็ดหกศูนย์ครับเด่นสามตัวมาหนึ่งตัว เด่นเจ็ดหกศูนย์ เด่นเจ็ดหกศูนย์ครับ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวครับ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัว เด่นหกกับเจ็ด เด่นหก เด่นหกกับเจ็ดครับ วิ่ง วิ่งหกตัวเดียว วิ่งหกตัวเดียวเด้อครับ เด่นหกกับเจ็ดวิ่งหกตัวเดียวครับ วิ่งหกตัวเดียว ต้องมาแล้วเลขหก รอบนี้เลขหกต้องมาแล้วถึงคิวเลขหก ถึงคิวเลขหกแล้วครับถึงคิวเลขหกแล้ว เลขหกต้องมาแล้วครับงวดนี้ เลขจับคู่ครับ หกคู่ หกสาม หกสี่ หกห้าครับ หกสามหกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกเก้า เจ็ดเก้าครับ นี่ มาแน่นอนครับวันนี้ มาแน่นอน เด่น หกสาม หกห้า หกเก้าครับ นี่ครับเด่นสามคู่ครับ เด่นสามคู่ หกห้าหกเก้า ครับ เออ ปันธง ปันธง หกเก้า หกห้าครับ เก้าหกห้า หกเก้ากับหกห้าครับ เก้าหก หก หก เก้า เก้า หก ห้า ครับสองคู่อยู่เด้อครับเด้อ สองคู่นี้แหละครับ อ่าแคปหน้าจอด้วยครับบาทนี้ บรุษคือสิบรุษหรอกครับเงิน แคปหน้าจอด้วยครับ ครับสำหรับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สิบกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เด่นสามตัวมาหนึ่งตัวเด่นเจ็ดหกศูนย์ครับเด่นเจ็ดหกศูนย์เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นหกกับเจ็ดวิ่งหกตัวเดียวครับวิ่งหกตัวเดียว ส่วนเลขจับคู่ก็มีหกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกเก้า เจ็ดเก้าครับ สุดเด่นเนาะครับเนาะสุดเด่นสุดเน้นสุดฟันธงก็มีอยู่ สองคู่ครับฟันธงให้สองคู่ นะครับเนาะ หกเก้ากับหกห้าครับหกเก้ากับหกห้า ตัวเลขสามคู่ก็มีหกหกเก้าหกอ่าหกหกเก้าเก้าหกห้าครับ หกหกเก้าเก้าหกห้าหรือจะเป็นห้าหกเก้าก็ได้ครับ อ่าสุดเด่นแบบ คือคู่นี้นะครับเนาะหกเก้าด้วยครับ หกเก้าน่าจะเด่นกว่าหกห้าครับ ครับสำหรับหวยลาวพัฒนาในงวดนี้เนาะครับเนาะ วันที่สิบกุมภาพันธ์นี้ ก็มีเพียงสำเนียงเนาะครับฝากกดไลค์กดแชร์ส่องสินพารวยน้ำในเด้อครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงโชคดีเด้อครับ สวัสดีครับ